ชาวนาคนนี้ใครๆก็เรียกเขาว่า
ครูสุพจน์ ครูสุพจน์
และนี่ก็คือนาของเขา
ไม่ใช่นาผม
นาฉัน นาฉัน
ทีนี้วิธีการทำโครงการนาฉันของครูเนี่ยครูก็เป็นคนปลูกข้าวก็เลยเชิญเอากลุ่มที่จะกินข้าวของเราเนี่ยมาเป็นเจ้าของนาด้วย พอมาเป็นเจ้าของนาอย่างน้อยสุดทุกคนก็จะได้เป็นเจ้าของนาแล้วก็ได้ตรวจสอบด้วยนะได้ตรวจสอบน้ำได้ตรวจสอบดินรวมทั้งในเรื่องของกระบวนการผลิตตลอดเวลาเนี่ยเขาสามารถได้เห็นแล้วก็ได้รู้ว่าเราทำเกษตรแบบนี้นะครับเราต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างทำให้คนเหล่านี้รู้ขั้นตอนถึงการทำอินทรีย์ว่ามัน มีความยากเย็นแล้วก็ลำบากแค่ไหนเนี่ยที่เขาเกี่ยวต้นกำต่ำน่ะอย่างนี้นี่ มันมาทางนี้ไงของเธอเคยกลัวใช่ไหมที่ทำเงี้ย ใช่ไหม
อ๋อให้ลงเลย
ไม่มันอย่างนี้ไง ดูเคียวนะ นี่ไง ทีนี้พอเขาเกี่ยวไหวเธอไม่เห็นของเขาไง เนี่ยนี่ยังไม่ได้คัดเห็นไหมเนี่ยอย่างเม็ดเนี้ย ก็คือมันต้องเอาออกเม็ดนี้ก็ต้องเอาออกถูกต้อง แล้วเม็ดที่เสียก็ต้องเอาออกเงี้ยก็มันก็มีผลดีทั้งสองฝั่งอ่ะอย่างคนปลูกอย่างครูเนี่ยนะครับพอปลูกข้าวเนี่ยอย่างน้อยที่สุดพอคนกินเนี่ยเขาเข้ามาสมัครเป็นเจ้าของนากับเราเนี่ยอย่างน้อยสุดมันเกิดความมั่นใจกันขึ้นแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะกำหนดพื้นที่ในการปลูกได้คนกินก็จะข้อดีของเขาหนึ่งคือเขาได้ร่วมกิจกรรมอันที่สองเนี่ยเขาได้ตรวจสอบเรื่องของคุณภาพสินค้าของเขาและอันที่สามเนี่ยเขาก็จะได้เป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าจริงๆ
โครงการนาฉันปีนี้ครูสุพจน์ทำในพื้นที่ 15 ไร่ มีเจ้าของนาร่วมโครงการ 30 คน ปลูกข้าวเพื่อสุขภาพ 2 สายพันธุ์ คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวกข43 ครับ
เพราะฉะนั้นข้าวกข43เนี่ยก็จะได้ประมาณสัก10 ตันนะครับแล้วก็ข้าวไรเบอรี่ก็ประมาณสัก2 ตันนะครับใน1รอบปีนะครับข้าวทั้งหมดนี้ก็จะนำไปเก็บแล้วก็แปรรูปไว้อย่างน้อยสุดก็คือเอาไว้กินในครอบครัวก่อนส่วนที่เหลือก็จะเป็นของลูกค้าที่มาเป็นสมาชิกคนกินเนี่ยนะครับก็ค่อยๆเก็บเป็นข้าวเปลือกแล้วก็ทยอยสีส่งไปตามที่เขาต้องการอย่างน้อยสุดเนี่ยความใหม่สดของข้าวจะทำให้รสชาติของข้าวเนี่ยคงที่อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญ
ที่นี่มากกว่ารู้ที่มาก็คือทุกๆคนได้ตรวจสอบทุกขั้นตอนการผลิตได้ตลอดเวลา เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพของข้าวอินทรีย์แท้ 100% จากนาของพวกเรานาฉัน